สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเพจ PS Auto Car วันนี้นะครับ มีรถเข้าใหม่จะมานำเสนอนะครับ กับ Mitsubishi Triton ปี 12 นะครับ คันนี้นะครับ สีเงาวับทั้งคันครับ เครื่อง 2.4 นะครับ มาพร้อม CNG โรงงานนะครับ ประหยัดมากๆนะครับ ในยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ คันนี้นะครับก็ใส่แม็กขนาด 17 นิ้วมานะครับ ดอกยางก็ยังเหลือนะครับ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันบ้างดีกว่าครับ ภายในนะครับก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นตัว GLX นะครับ พวงมาลัย เครื่องเสียงโซนี่นะครับ คันนี้เดี๋ยว วิ่งไป 214,000 กว่ากิโลนะครับ นี่ครับ สตาร์ทติดแล้วนะครับ เครื่องเดินนิ่งมากนะครับ วิทยุ CD MP3 Sony นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เบาะด้านหลังนะครับ ภายในสะอาดสะอ้าน เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าครับ นี่นะครับ ห้องเครื่องนะครับ คาหน้าสวยๆนะครับ นี่ ครับเครื่องเดินนิ่งมากเลยนะครับ ลองเร่งดูครับ เครื่องเดินดีเลยนะครับ ดูไม่มีไอนะครับ เครื่องดีไม่มีไอครับ นี่ครับ น้ำไม่มีดันนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับคันนี้นะครับ หาอยู่นะครับ ประหยัดด้วยนะครับ ตอบโจทย์ด้วยนะครับ ได้รถปี 12 นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ